คำศัพท์เสียงบทที่สี่ คำที่หนึ่ง Second stage of labor S E C O N D S T A G E O F L A B O U R แปลว่า ระยะที่สองของการคลอด หมายถึง ระยะตั้งแต่ปากมดลูกเปิดหมดจนกระทั่งทารกคลอดออกมาหมดทั้งตัว คำศัพท์คำที่สอง Cervix fully dilate C E R V I X F U L L Y D I L A T E แปลว่า ปากมดลูกเปิดหมด ปากมดลูกเปิด สิบ เซนติเมตร คำศัพท์คำที่สาม Ferguson reflex F E R G U S O N S R E F L E X แปลว่า การศีรษะทารกเคลื่อนต่ำลงมากดทับที่บริเวณพื้นเชิงกราน ทำให้เกิดรีเฟล็กซ์ไปกระตุ้นมดลูกให้มีการหดรัดตัวเพิ่มขึ้น คำศัพท์คำที่สี่ Valsalva maneuver V A L S A L V A S M A N E U V E R แปลว่า การกลั้นหายใจในขณะเบ่งคลอดนานเกิน ทำให้เกิดความดันโลหิตและอัตราการเต้นของหัวใจมารดาลดลง การไหลเวียนเลือดไปเลี้ยงที่รกลดลง ทำให้ทารกในครรภ์ขาดออกซิเจน คำศัพท์คำที่ห้า Lithotomy position L I T H O T O M Y P O S I T I O N แปลว่า ท่านอนขึ้นขาหยั่งหรือท่าขบนิ่ว เป็นท่าที่สะดวกในการฟัง Fetal Heart Sound ประเมิน U C ทำคลอด และซ่อมแซมแผลฝีเย็บ สะดวกในการช่วยคลอดกรณีมีการคลอดไหล่ยาก หรือการทำสูติศาสตร์หัตถการ คำศัพท์คำที่หก Head seen H E A D S E E N แปลว่า การที่ผู้คลอดเบ่งแล้วเห็นศีรษะทารกที่ปากช่องคลอดและผุบเข้า และผุบกลับเข้าไปเมื่อผู้คลอดหยุดเบ่ง คำศัพท์คำที่เจ็ด Head crown หรือ Crowning H E A D C R O W หรือ C R O W N I N G แปลว่า การที่ศีรษะทารกจะเคลื่อนต่ำลงมาเรื่อยๆ แม้มดลูกคลายตัวศีรษะทารกก็จะไม่ผุบเข้าไปในช่องคลอด คำศัพท์คำที่แปด Episiotomy E P I S I O T O M Y แปลว่า การตัดฝีเย็บ คำศัพท์คำที่เก้า Modified Ritgen Maneuver M O D I F I E D R I T G E N S M A N E U V E R แปลว่า วิธีการช่วยคลอดศีรษะทารกโดยการผลักศีรษะทารกให้เงยหน้าออกมาช้าๆ คำศัพท์คำที่สิบ Skin to Skin Contact S K I N T O S K I N C O N T A C T แปลว่า การให้ผู้คลอดกอดทารกแบบเนื้อแนบเนื้อ แล้วคลุมทารกด้วยผ้าอุ่น เป็นการสร้างสัมพันธภาพระหว่างผู้คลอดและทารกควรเริ่มทันทีหรือภายใน สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีหลังคลอด ซึ่งมีผลเพิ่มโอกาสการให้นมแม่ และในระยะนี้เป็นระยะที่ทารกมีความตื่นตัวพร้อมที่จะรับรู้สิ่งต่างๆ